ถ้าจะให้เลือกหัตถการใดหัตถการหนึ่งบอกเลยว่าเลือกไม่ได้ควรจะทาสกินแคร์สม่ำเสมอ แล้วก็ส่งเสริมกับหัตถการที่เราทำเนี่ยให้ผลลัพธ์เนี่ยมันปังยิ่งขึ้น ถ้าใครไม่รู้จะใช้ตัวไหนนะ วันนี้เรามี product ตัวใหม่จากแบรนด์ La Mer มาให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งสกินแคร์ตัวนั้นก็คือตัวนี้เลยทุกคน ตัว La Mer The New Lifting Firming Serum นั่นเอง ทาหน้าแล้วก็ตรงกรามแล้วก็ตรงคอด้วยนะทุกคนมันจะทำให้เราหวังผลลัพธ์ได้แบบปังมากขึ้นวันนี้จะมาพูดถึงสิ่งที่ควรทำกับผิวตอนอายุ สามสิบ ทั้งหัตถการและสกินแคร์ ถ้าใครไม่อยากผิวแก่ต้องกดดู สวัสดีทุกคนพบกันอีกแล้วกับช่อง Eb Bahboh วันนี้เราจะมาเอาใจคนที่แบบจะถึง สามสิบ หรือว่าคนที่อายุ สามสิบ อยู่แล้วที่อยากให้ดูผิวเด็กดูหน้าเด้งดูแบบอ่อนกว่าวัยมาดูกันว่าจะมีความลับนางฟ้าอะไรจะมารีวิวให้ทุกคนฟังกันบ้าง วันนี้เราจะพูดทั้งกลุ่มของหัตถการเลย แล้วก็กลุ่มของสกินแคร์ที่จะสามารถช่วย แล้วก็ใช้แล้วเสริมกันได้ กลุ่มแรกเลยที่เราจะแนะนำให้กลุ่มคนอายุ สามสิบ ทำเลยนะ ก็คือกลุ่มของน้องโบ โบเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันช่วยในการลดพวกริ้วรอยบริเวณแบบหน้าผากหว่างคิ้วหางตา ตัวเนี้ยทุกคนสามารถทำได้เลย คือยิ่งเราทำเร็วนะ มันจะช่วยป้องกันริ้วรอยร่องลึกในอนาคตได้ สามารถฉีดได้ทุก สามถึงหก เดือนเลย อันนี้เป็น common ที่ทุกคนเนี่ยต้องทำ เพราะถ้าเราปล่อยไว้นะ เวลาผิวเราเนี่ยเกิดการเป็นเหมือนแบบริ้วรอยร่องลึกแล้วอ่ะทุกคน มันจะแก้ยากในอนาคต เราริ้วรอยพวกนี้แก้ยากมากจริงๆ ดังนั้นเนี่ยควรจะป้องกันก่อนแก้มันจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุด ส่วนหัตถการที่สองที่เราแนะนำสำหรับใครที่แบบอายุ สามสิบ บวก คือในกลุ่มของสารเติมเต็มหรือว่าฟิลเลอร์นั่นเอง เมื่อเราอายุมากขึ้นอ่ะทุกคนคิดภาพตามนะ คือผิวเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ผิวหนังชั้นนอกนะ คือถ้าเราซูมหรือว่าแบบดูลึกลงไปในผิวเนี่ย มันจะมีไขมันชั้นลึก แล้วก็กระดูกที่คอย support หน้าอยู่ ทำให้หน้าเราเนี่ยดูเด้งแล้วก็ดูแบบอุ้ยดูพุ่งแบบนี้ แต่เมื่ออายุเรามากขึ้น ไขมันชั้นลึกของเราที่คอย support หน้าเหมือนคอยดันหน้าออกมาเนี่ย มันค่อยๆสลายไป กระดูกหน้าเราเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นมันก็จะทำการยุบตัวหรือว่า resorption มากขึ้น มันทำให้มันไม่มีตัวค้ำจุนหรือว่า support หน้าไว้ ทุกอย่างบนหน้าเราเนี่ยก็จะเริ่มห้อยลงมา หลายๆคนนะตอนวัยรุ่นแบบไม่มีร่องแก้มไม่มีร่องน้ำหมาก เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยมันก็จะเริ่มมีเพราะอะไรตัวที่ support พวกไขมันชั้นลึกหรือว่ากระดูกหน้าเราลดลงทำให้ทุกอย่างมันก็จะย้อยลงมาแบบนี้ทุกคน ใครที่แบบไม่เคยมีใต้ตาพอแบบกระดูกหรือว่าไขมันชั้นลึกมันหายไปเนี่ยมันก็จะเริ่มหวำขมับเริ่มตอบแล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเริ่ม aging มากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่สามารถทำได้เมื่อเราอายุมากขึ้นอ่ะคือการใช้สารเติมเต็ม ฉีดไปในชั้นลึก มันก็จะช่วยในการพยุงหน้าเราทำให้หน้าเราเนี่ยดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำมาตลอดเหมือนกัน คือถ้าสังเกตดีๆนะหน้าเราเนี่ยทุกคนโดนแบบตัวสารเติมเต็มหรือว่าฟิลเลอร์เนี่ยขึงไว้แล้วประมาณ สี่ถึงห้า ซีซีเลย คือถ้าเราทำถูกชั้นหรือว่า support ถูกจุดนะ มันจะได้ความละมุนธรรมชาติ แล้วก็ได้ความอ่อนกว่าวัย และสิ่งที่สามที่เรารู้สึกว่าทำเราคุ้มสามารถทำได้แต่เนิ่นๆเลย เพื่อให้ผิวอ่อนวัยแล้วหน้าดูอ่อนวัย ก็คือกลุ่มหัตถการที่เน้นในเรื่องของยกกระชับ ยกกระชับในทุกวันนี้มันมีหลายกลุ่มมากเลยทุกคนทั้งพลังงานอัลตราซาวด์หลายๆคนก็คงได้ยินในชื่อของ Ultraformer หรือว่า Ulthera และอีกกลุ่มหนึ่งเลยก็จะเป็นกลุ่มของคลื่นวิทยุ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของพวก Thermage ซึ่งถ้าใครอยากผิวดูกระชับอะเราสามารถทำในกลุ่มของเครื่องที่ช่วยยกกระชับเนี่ยเสริมไปได้ เพราะสามอย่างที่เราบอกมาทั้งตัวโบสารเติมเต็มแล้วเครื่องยกกระชับอะทุกอย่างมันสามารถทำร่วมกันได้หมด มันจะทำให้ผิวเราเนี่ยกระชับคนละกลไก ดังนั้นทำอย่างละนิดอย่างละหน่อยของแต่ละตัวเนี่ยให้มันเหมาะสม มันก็จะได้หน้าที่แบบอ่อนกว่าวัยแล้วก็ยกกระชับแล้วก็ดูเด็กกว่าวัยนั่นเอง ถ้าจะให้เลือกหัตถการใดหัตถการหนึ่งที่จะช่วยแบบยกกระชับผิวเราทำให้หน้าเราดูเด็กนะใน สาม อย่างที่เราพูดไปเนี่ยบอกเลยว่าเลือกไม่ได้เพราะแต่ละตัวเนี่ยมันทำคนละกลไกกันดังนั้นเนี่ยทำทั้ง สาม อย่างในปริมาณที่เหมาะสม มันจะได้หน้าที่แบบดูยกกระชับแล้วก็ธรรมชาติที่สุดอ่ะต่อมาในกลุ่มของ skincare หลายๆคนเนี่ยคิดว่าถ้าเราทำหัตถการแล้วเราไม่ต้องใช้ skincare ก็ได้ อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดมากเลยทุกคน เพราะว่าการใช้ skincare เนี่ยเป็นเหมือนการ maintenance ผิว เป็นเหมือนการแบบดูแลแบบระยะยาว คิดง่ายๆนะ คือเราไปหาหมอเนี่ยทุกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน หรือว่าพวกยกกระชับก็ หก เดือนถึงปีนึง แต่ว่า skincare ทุกคนมันอยู่กับผิวหน้าเราตลอด ดังนั้นเนี่ยเราแนะนำว่าควรจะทา skincare สม่ำเสมอ เพราะมันจะทำหน้าที่ในการ maintenance ผิว แล้วก็ส่งเสริมกับหัตถการที่เราทำเนี่ยให้ผลลัพธ์เนี่ยมันปังยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าเราอยากผิวยกกระชับไม่อยาก aging นะ skincare ที่ควรมีเลยอย่างแรกนะ ก็คือกันแดด กันแดดเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะว่าผิวเราส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดการ aging จากแสงแดดหรือว่า photoaging นั่นเอง ดังนั้นถ้าเราอยากป้องกัน photoaging เราต้องทากันแดด และอีกกลุ่มหนึ่งที่เราแนะนำนะเป็นกลุ่มของ skincare ที่เน้นในเรื่องของการกระชับผิว กระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็เป็นสาร antioxidant ถ้าเราใช้ skincare กลุ่มนี้นะร่วมกับการทำหัตถการอ่ะมันจะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยปังแล้วก็ได้นานยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยต้องมีต้องใช้ ถ้าใครไม่รู้จะใช้ตัวไหนนะ วันนี้เรามี product ตัวใหม่จากแบรนด์ La Mer มาให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งตัวนี้เขาเป็น product ที่ออกแบบมาให้ช่วยในเรื่องของการกระชับผิวลด fine line เล็กๆ ให้กับผิวทำให้หน้าเราเนี่ยดูกระชับไม่หย่อนคล้อยนั่นเอง สามารถใช้ skincare ตัวนี้ของ La Mer คู่กับการทำหัตถการนะ จะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยยิ่งลดยิ่งปังมากขึ้น ซึ่ง skincare ตัวนั้นก็คือตัวนี้เลยทุกคน ตัว La Mer The New Lifting Firming Serum นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เป็น skincare น้องใหม่ที่เพิ่งออกมาจากทาง La Mer เลย เป็นเซรั่มที่ช่วยในการยกกระชับผิว ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมเลยนะว่าสามารถทำให้ใบหน้าเนี่ยได้รูปยิ่งขึ้นภายใน เจ็ด วัน และตัวนี้เขามีคุณสมบัติทั้งหมด หก อย่างที่ทางแบรนด์เคลมเลยนะว่าสามารถหวังผลได้ ข้อแรกเนี่ยช่วยให้ผิวลิฟและ firm มากขึ้น ข้อที่ สอง ช่วยให้ผิวดูอ่อนเยาว์ผิวเด้งแล้วก็มี volume มากขึ้น ข้อที่ สาม ช่วยให้ใบหน้าได้รูป ข้อที่ สี่ ช่วยให้ริ้วรอย fine line เล็กๆบนหน้าเนี่ยลดลง ข้อที่ห้าเนี่ยทำให้ หก โซนบนใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นหน้าผาก คิ้ว แก้ม ร่องแก้ม แนวกราม แล้วก็ลำคอเนี่ยแลดูกระชับขึ้น ข้อที่หกเนี่ยทำให้jawline เนี่ยดูชัดได้รูปมากขึ้น อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกส่วนผสมของเขากันว่าในเซรั่มขวดนี้เขาอัดแน่น Active Ingredient อะไรมาบ้าง ตัวแรกเลยถ้าเราพูดถึง La Mer สิ่งที่เขามีในทุกตัวของ La Mer ก็คือตัว Miracle Broth นั่นเอง ซึ่งตัว Miracle Broth เนี่ยเขาคือสารสกัดจากสาหร่าย sea kelp ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของทาง La Mer เท่านั้น สารตัวนี้เขามีที่มาที่ไปนะทุกคนเขาไม่ใช่เอาสาหร่ายที่ไหนแล้วก็มาสกัด คือสารตัวนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของทางแบรนด์ La Mer เลยทุกคน คือผู้ก่อตั้งแบรนด์ La Mer เนี่ยคือดรแม็กฮิวเบอร์ซึ่งเขาเป็นนักฟิสิกส์ด้านกระสวยอวกาศ เขาเนี่ยก็ได้ทำการทดลองงานเขาไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยห้องทดลองเขาเนี่ยเกิดการระเบิด ผลจากการระเบิดนะทุกคนคือมันทำให้หน้าเขาเนี่ยเป็นแผล แล้วแผลที่หน้าเนี่ยก็เป็นแผลที่รุนแรงมาก เขาเนี่ยได้คิดค้นแล้วก็ทำการทดลองสารพัดวิธีเลยทำการทดลองมากกว่า หกพัน ครั้ง และใช้เวลาถึง สิบสอง ปี เพื่อหาทางรักษาผิวหนังของตัวเองอ่ะทุกคน ซึ่งเขาเนี่ยก็มาเจอสาหร่ายตัวหนึ่งที่มีพลังในการ healing สูงแล้วก็หายากมากๆ ซึ่งสาหร่ายตัวนั้นก็คือสาหร่าย sea kelp นั่นเอง ซึ่งตัว Miracle Broth ที่เป็นหัวใจหลักของทาง La Mer เนี่ยก็ได้ถือกำเนิดขึ้นจากสาหร่าย sea kelp นั่นเองทุกคน บอกเลยว่าส่วนผสมตัวนี้เป็นงาน craft ของทาง La Mer เลย เพราะกว่าจะได้สารตัวนี้มาเขาแบบพิถีพิถัน แล้วก็ใช้กระบวนการหลายขั้นตอนมากๆ กว่าจะได้เป็นตัว Miracle Broth ที่เป็นสารสกัดสำคัญ แล้วก็เป็นเอกสิทธิ์ของทาง La Mer และบอกเลยนะว่ามีแค่แบรนด์ La Mer เท่านั้นที่ทำได้ซึ่งหน้าที่หลักๆของสารสกัดตัวนี้นะทุกคนเขาจะทำหน้าที่ในการปลอบประโลมผิว ช่วยในการ healing ผิวได้ดีมากๆ เติมความชุ่มชื้นให้ผิว และทำหน้าที่เป็นสาร antioxidant ที่ดีเลย และส่วนผสมหลักตัวที่สองนะก็คือตัว
The New Restructuring Ferment
ที่เป็นสารสกัดตัวใหม่ที่เขาใส่มาในน้องคนนี้เลย เขาเนี่ยเกิดจากการผสมตัวสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงเข้ากับตัว hyaluronic acid ที่โมเลกุลเล็กมากๆเลยทุกคน ที่ตัวนี้จะเข้าไปทำงานกับผิวเราเนี่ยถึง สอง ระดับด้วยกัน ระดับพื้นผิวหรือว่าชั้นตื้นเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการทำให้ผิวเราเนี่ยแน่นขึ้น และช่วยเสริมในการ lifting ทำให้ผิวเราเนี่ยดูกระชับมากขึ้น ส่วนในผิวระดับลึกนะ ตัวนี้เขาจะลงไปทำหน้าที่แบบโอ้เติมความชุ่มชื้นทำให้ผิวฟูทำให้ผิวเราเนี่ยรู้สึกเด้งแล้วก็อิ่มน้ำมากขึ้น และนอกจากนั้นเนี่ยยังเข้าไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวอีกด้วย ก็คือตัวนี้เขาทำหน้าที่ในการดูแลชั้นพื้นผิวแล้วก็ชั้นลึกเลยทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดการ lifting แล้วก็แบบดูกระชับได้แบบเต็มที่ และส่วนผสมตัวที่ สาม ที่น่าสนใจนะทุกคนคือเขาใส่เทคโนโลยีที่เรียกว่า Fluid Framework เข้าไป คือตัวนี้เขาจะทำหน้าที่ทำให้ Active Ingredient ต่างๆเนี่ยซึมลงผิวได้ดีขึ้นทำให้เราสามารถหวังผลจาก Active Ingredient ที่ว่ามาเนี่ยได้มากขึ้น และสามารถเห็นผลในเรื่องของความเปล่งปลั่ง ผิวเปล่งปลั่ง แล้วก็ผิวยกกระชับได้ไวยิ่งขึ้น คือเทคโนโลยีตัวนี้ทุกคนเขาจะทำหน้าที่เป็นเหมือนตาข่ายเล็กๆ คุมอยู่บนผิวบางๆทำให้ผิวเราเนี่ยโอ้ยดูชุ่มชื้นแล้วก็ล็อกทุกอย่างให้ผิวเนี่ยทำให้ส่วนผสมเนี่ยซึมลงได้ดีดังนั้นเป็นตัวที่น่าสนใจมากที่เอามาใส่ในนี้ทำให้ทุกอย่างเนี่ย blend รวมกันแล้วสามารถหวังผลได้ดียิ่งขึ้น และยังทำให้เนื้อเซรั่มตัวนี้มันสบายผิวทาแล้วรู้สึกแบบฟินไม่รู้สึกถึงความเหนอะหนะเลย ความรู้สึกหลังใช้นะทุกคนคือถ้าใช้ตัวนี้ตื่นมาแล้วผิวจะดูฟู ดูเด้งมากๆเลยเพราะเขาเติมความชุ่มชื้นแล้วก็แบบทำให้ผิวแน่นได้ดีมาก ใช้แบบต่อเนื่องระยะยาวนะ ผิวเราจะแน่นแล้วก็ firm มากขึ้น ผิวเราจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วก็ช่วยลด fine line เล็กๆ หรือว่าริ้วรอยเล็กๆ ให้กับผิวได้ และทำให้ หก โซนบนใบหน้าไม่ว่าจะเป็นหน้าผากคิ้วแก้ม ร่องแก้ม แนวกรามแล้วก็สันคอเนี่ยดูกระชับมากขึ้น คือถ้าเราจะทานะ เราแนะนำว่าทาเซรั่มตัวนี้ทาหน้าแล้วก็ตรงกรามแล้วก็ตรงคอด้วยนะทุกคน มันจะทำให้เราหวังผลลัพธ์ได้แบบปังมากขึ้น อ่าเดี๋ยวเราจะให้ดู texture คือตัวนี้เป็นตัวที่ทำ texture มาได้ดีมากๆ คือ texture ของเขาเนี่ยคือเบาสบายซึมง่าย คือแบบเป็นตัวที่ texture ดีที่สุดของทาง La Mer เลย ใช้แล้วฟินที่สำคัญนะ คือกลิ่นทุกคน กลิ่นหอมละมุนทาแบบทาแล้วอยากทาอีกอะหลับฝันดีมากถ้าเราทาตัวนี้ ทาหน้าเราฟิน ทาคอเราฟิน ตัวนี้สามารถเลยไปถึงบริเวณใต้ตาได้ด้วยนะ คือมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยดูกระชับทั้งหน้าและคอเลย คือแบบกลิ่นหอมมาก อยากให้ทุกคนได้ลอง คือตรงนี้คือหอมแบบหอมจริง สรุปเลยนะทุกคนใครอยากได้เซรั่มที่ทางแบรนด์เนี่ยเขาเคลมไว้เลยนะว่าผลลัพธ์เนี่ยหวังผลได้ในเรื่องของป้องกันริ้วรอย ลดผิวหย่อนคล้อย ช่วยยกกระชับใบหน้า และสามารถใช้ร่วมกับการทำหัตถการได้ และสำหรับใครที่ชอบทำหัตถการนะก็สามารถใช้ได้ให้ผลลัพธ์จากการทำหัตถการเนี่ยได้นานแล้วก็ปังยิ่งขึ้น เพราะว่ายิ่งเริ่มดูแลผิวไวเนี่ยยิ่งดียิ่งลดปัญหาผิวในอนาคต ดังนั้นเริ่มวันนี้ผิวดีวันนี้เลยนะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้เซรั่มตัวนี้นะทุกคนคือเขามีขายแล้วมี สอง ขนาดด้วยกัน ขนาด สามสิบมิลลิลิตร เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย บาท มีขายที่เคาน์เตอร์ La Mer ทุกสาขาแล้วก็ทางออนไลน์เลย ส่วนอีกขนาดหนึ่งนะก็คือ สิบห้ามิลลิลิตร ในราคา เก้าพันเจ็ดร้อย บาท เฉพาะทางออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลาแมร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เซ็นทรัลออนไลน์แล้วก็ M ออนไลน์สิทธิพิเศษเมื่อช็อปที่เคาน์เตอร์ La Mer ช็อปผลิตภัณฑ์ใดๆที่เคาน์เตอร์ La Mer ทุกสาขา เพียงแจ้งว่าดูรีวิวมาจากช่อง Eb bahboh รับของขวัญ The New Lifting Firming Serum สามมิลลิลิตร มูลค่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิทธิพิเศษเมื่อช็อปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลาแมร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ช็อปผลิตภัณฑ์ใดๆบน ลาแมร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช กรอกโค้ด แอล เอ็ม อี บี รับของขวัญ The New Lifting Firming Serum สามมิลลิลิตร มูลค่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะทุกคนวันนี้เราก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับหัตถการแล้วก็สกินแคร์ ถ้าใครอยากดูผิวเด็กผิวกระชับแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยเนี่ยสามารถไปลองทำตามกันได้ ใครที่มีความสงสัยตัวไหนตั้งแต่ part ความรู้หรือว่าตัว product เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้เลย เราก็จะตอบทุกคอมเมนต์นี้เลยสำหรับวันนี้นะ ถ้าใครชอบความรู้ดีๆ ที่เราหามาแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Eb bahboh ด้วยทุกคน เดี๋ยวขอตัวลาไปแล้วนะ ขอตัวไปทา La Mer เซรั่มตัวใหม่ก่อน เพราะเราอยากหน้ายกกระชับแล้ว วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย